ซ่อมทีวีนะครับ ซ่อมภายนอกแล้วต้องซ่อมภายในครับหมายถึง โปรแกรมนะครับ มีหลายครั้งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบภาพนะครับเดี๋ยวเป็นขาวดำมั่งเป็นเม็ดมั่ง แบบนี้ครับ เดี๋ยวสีเพี้ยนมั่ง ภาพ สีแตกสีเลอะ ถ้าเป็นทีวีแบบ LED นี่ครับวิธีแก้ก็มีวิธีเดียวครับ คือกลับค่าโรงงานนะครับ รุ่นนี้เป็นของโตชิบ้านะครับ ซ่อมภายนอกแล้วคือระบบไฟคือซ่อมเสร็จหมดแล้วครับเหลือแต่เนี่ย ซ่อมแบบนี้ครับคือซ่อมไม่ได้แน่ ต้องกลับค่าโรงงานอย่างเดียวครับ กดปุ่มปิดเสียงนะครับเมื่อกี้นี้ ปวดมิวหนึ่งครั้งนะครับให้มันขึ้นโชว์มิวแล้วก็ จะมากดปุ่มนี่ครับปุ่ม AV ครับปุ่มล่างสุด กดมิวให้ขึ้นโชว์ปิดเสียงก่อนครับ กดมิวหนึ่งครั้ง ปุ่มปิดเสียงนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะขึ้นโชว์แบบนี้ครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งโดยแต่ว่าต้องแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้ แล้วก็ กดปุ่ม AV ครับปุ่มล่างสุดที่ตัวเครื่อง กดมิวที่รีโมทอีกครั้งนะครับกดแช่แต่ครั้งนี้จะต้องแช่ไว้นะครับ แล้วก็มากดปุ่มตรง ข้างหลังเครื่องนะครับปุ่ม AV ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กดจนกว่าจะขึ้นนะครับอาจจะกดหลายครั้งกว่าจะขึ้น แล้วก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนไปหานี่ครับ Factory Format นะครับ เป็นคำสั่งคืนค่าโรงงานนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ กดใช่ครับ ตอนนี้เครื่องก็จะกลับค่าให้ เมื่อกี้นี้ก็เห็นนะครับว่าเป็นอาการ ภาพเป็นขาวดำนะครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ด ก็กลับค่าอันนี้จะเป็นค่าโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ตั้ง ภาษา ตั้งโหมดให้เป็นบ้านนะครับดูกับบ้าน อ๋อเริ่มจะครับสีเมสโน เริ่มมาแล้วครับเริ่มเดี๋ยวลุ้นครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวต่อ DVD ดู นี่ครับ เป็นปกติเลยครับ นี่คือมันนอกเหนือจากวงจรภายนอกแล้วนะครับการซ่อมแบบนี้ คือเราต้องรู้วิธีกลับค่านะครับ